สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ครับผม อันนี้เป็นรถเวฟนะครับ 110i นะครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมภาชนะครับก็สิมี ที่รองน้ำมันเครื่องเก่านะครับ แล้วก็ประแจเบอร์ 17 ครับผม แล้วก็น้ำมันเครื่องตัวใหม่ครับ มาเบิ่งวิธีกันเลยครับผม มาครับก่อนอื่นเราใส่ประแจนะครับ เบอร์ 17 นะครับ อันนี้ใส่บล็อกครับ ใส่บล็อกนะครับเด้อ แล้วแต่ผู้จะใส่นะ ควรก็ใส่บล็อกใส่ประแจนะครับ เบอร์ 17 นะครับ หมุนหัวน็อตนะครับ น้ำมันเครื่องครับที่ท้องอ่างออกนะครับ เห็นบ่ครับนี่ เป็นน็อตเบอร์ 17 นะครับ เราใส่บล็อกนะครับ บล็อกหรือประแจแล้วแต่ผู้ที่มีครับ อันนี้ผมใส่บล็อกเบอร์ 17 นะครับ ก็หมุนนะครับ หมุนด้านซ้ายนะครับ หมุนออกด้านซ้ายครับผม หมุนออกแล้วครับผม หลังจากนั้นเราก็ใส่มือนะครับ หมุนออกนะครับ น้ำมันเครื่องลงภาชนะครับ เราก็มาเริ่มหมุนฝาปิด ที่เติมน้ำมันเครื่องออกนะครับผม หมุนออกครับ ครับ ขั้นตอนต่อมาครับ พอน้ำมันเครื่องไหลหมดนะครับ ออกหมดสนิทครับ เราก็เอาน็อตเบอร์ 17 นะครับ ปิดเข้าไปท้องอ่างคือเก่านะครับ หมุนเข้าไปปิดรูไว้นะครับ นะฮะ โดยการใช้มือหมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ให้สนิทนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ใส่ ประแจนะครับ ใส่บล็อกนะครับ เราหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้ตึงมือนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมันเครื่องตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เปิดฝาเรียบร้อยนะครับ เทลงไปนะครับ ก่อนเปิดครับ เขย่าก่อนนะพี่น้อง <laughs> เขย่าจักหน่อยก่อน <laughs> นะครับ พอเปิดฝาแล้วนะครับ เราก็ เจาะรูซีลที่มันปิดไว้นะครับ เราก็เติม นะครับ น้ำมันใหม่ลงไปนะครับ ให้หมดกระป๋องนะครับ ให้สำหรับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ จะใช้เป็นฝา น้ำเงิน แต่ที่จริงก็ใส่นำกันได้นะครับ ครับ เติมลงไปให้หมดเลยครับ ครับ เติมใส่หมดเลยครับผม ปึ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราทำการปิดฝาครับ ยัดลงไปคือเก่านะครับ ฝาน้ำมันเครื่อง หมุนให้แน่นนะครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ ผมคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ครับ ส่วนน้ำมันเครื่องเก่าๆ เราก็เก็บไว้ใช้นะครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องที่ติดตาม